อันนี้ออกแนวโซซัดโซเซมากกว่าเซิร์ฟ ระวังตกลูก เอ๊ะเล่นละครเก่งนะเนี่ย เอ๊ะ ไปเอาของไหมลูกไปเอาเคียวไหมลูก เคียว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 อยู่ไหนนะเคียวอยู่ไหน วิ่งไปเอาเคียววิ่งไปเอาเคียว เกี่ยวค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วทำอะไรต่อ เอากะลา เอามาเต้นเอามาเต้น อย่าดูสนุกสนานอยู่คนเดียว ลืมท่าที่ซ้อมเอาไว้หมดแล้วกำลังมันนะช่วงนี้ มันจริงๆนะคนนี้ จบแล้วจบแล้วมาคุยกับพี่หน่อยไปเอาของไหมลูกเอาของเปล่าเอาเปล่า เอาด้วยเอาด้วย เอาของไปเก็บ นี่เป็นเด็กเรียบร้อยนะเนี่ยมา เอาระวังข้าวร่วงลูก มา <laughs> คืนกันตรงนี้เลยเหรอ มาคุยกับพี่หน่อย สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายพัชระครับ
ชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อเล่นว่าน้องข้าวปั้นครับ
น้องข้าวปั้นน้องข้าวปั้นกี่ขวบครับ
3 ขวบครึ่งครับ
รู้ด้วย3 ขวบครึ่งครับวันนี้หนูแต่งตัวมาเป็นหนุ่มประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยครับ
แต่งมาเป็นหนุ่มไทยโตขึ้นข้าวปั้นอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจครับ
เราอยากเป็นตำรวจเพราะอะไรครับ
เพราะว่าจะได้จับคนร้ายครับ
จะได้จับผู้ร้ายเหรอโอ้ยเท่จังเลยอะแล้วถ้าหนูมีเงินเยอะๆหนูจะเอาเงินไปซื้ออะไรครับลูก
ก็เอาไปซื้ออาหารครับ
อะ ซื้ออะไรนะ อาหารเหรอ
ใช่
<laughs> ขนมมาแหละนะพูดง่ายๆมีแฟนยังลูก
อะไรนะ
มีแฟนยังครับ
ยังครับ
3 ขวบไม่น่าจะรู้จักแล้วนะคำนี้เอาก่อนไปสวัสดีกรรมการหล่อๆหน่อยสวัสดีครับ ไปเลยครับน้องข้าวปั้นครับ เก่งมากๆ